อ่ะนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมีอีกแล้วน้องเกม Vanguard Zero นั่นเองนะครับอยู่กับการรีวิวการปรับใหม่เนาะนะครับสำหรับ clan Angel Peter นั่นเองนะครับก็การปรับใหม่นะครับจะมีชื่อว่าอ่า Cross Edge Celestial เนาะ Radial Reverse นั่นเองนะครับซึ่ง Radial Reverse นะครับจะโดนปรับเรื่องของ Limit Break ครับถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับของ Limit Break ของ Radial Reverse เนี่ยคือมันจะอ่าเป็นการเลือกสุ่มนะครับก็คือสุ่มการ์ดฝั่งตรงข้ามนะครับลง damage zone เนาะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตอนนี้นะครับจะเป็นการเลือกเลยนะครับถามว่าพี่ครับไอการเลือกของ Radial Reverse เนี่ยคือมันจะเลือกแต่แถวหลังไหมไม่ครับมันเลือกแถวหน้าได้ด้วยนะครับก็คือเลือกได้ทั้งสนามมาท่านผู้ชมครับแต่ว่าถ้าการ์ดใบนั้นอ่ะมี skill ต้านทานอ่ะก็เลือกไม่ได้นะนะครับอ่ะโอเคเนาะอันนี้คือสิ่งที่ปรับมานะครับของ Radial Reverse นั่นเองนะครับอ่ะโอเคเนาะก็มีประมาณนี้นะครับอ่ะ ก็อย่างที่ผมได้แจ้งข่าวไปใช่ไหมวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวผมต้องไปรับวัคซีนนะครับซึ่งไอ้ที่ผมต้องแจ้งข่าวเนี่ยคือผมกลัวว่าผมจะไม่มีแรงมาอัดคลิปไงเพราะว่ามีแต่คนมาบอกว่าเออแบบอ่าวัคซีนเข็มที่สองอ่ะคือมันแรงมากนะครับสำหรับแอดแอสตราเนาะนะครับอืมนะฮะ อ่าโอเค ก็มีประมาณนี้แหละนะครับที่ผมจะแจ้งข่าวเอาไว้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมคงอาจจะอัดคลิปดองเอาไว้นะฮะอ่ะโอเค
神の声聞こえし清らかなる乙女。ことの葉によりて愛しき者は守らん。プロフェシーセレスティアルレミエルに烈火ライド。来るのよ。スキル発動。スキル発動。セリアルコール。来るのよ。
อ่านะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะก็พอดีว่าเมื่อกี้แม่โทรมานะครับก็เลยให้น้องเล่นก่อนนะครับเมื่อกี้นะแม่โทรมากระทันหันนะ <laughs> ตกใจครับอืมนะ อ่าส่งพลังกับตัวนี้เนาะนะครับ
セカンドチェック。
อ่าโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการตีครั้งนี้เนาะก็อ่าเดี๋ยวคุยเรื่อง list ก่อนครับ list นะครับของ ไอเจ้าอ่ะเดี๋ยวผมไปคุยในท้ายคลิปเลยก็แล้วกันนะสำหรับ list เนาะนะครับ เอจีล็อกบัสเตอร์เนาะนะครับก็สัตว์สัตว์เทพเทวานั่นเองนะครับตอนที่เราเจอนะครับตอนนี้นะฮะ เสียงแหบอีกแล้ว <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ชมคือมัน
ダメージチェック。
มันเป็นผลของที่ผมแบบว่าอ่าไป
スタン
ร้องร้องเพลงใส่หูเพื่อนหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอ่านะครับ
ドドロー。
<laughs> นะอ่าโอเคก็เดี๋ยวใช้ skill ตัวนี้นะครับ
スキル発動。
อ่าโอเคก็โอ้เรดิเอล reverse สามใบ บ้านะ
さあ、楽団の扉は開かれた。舞い降りよ。クリーンナップセレスティアルブレイクレミエルリバースにレッカちゃんのレッカライド。
อ่าโอเคก็เดี๋ยว ดูกราดูการ์ดบนมือแป๊บหนึ่งนะครับ เรดิเอลสามใบอ่ะ อ่า <coughs> เอายังไงดี ไม่เอา พี จี ลงก็แล้วกันเนาะนะครับ เกรดหนึ่ง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเลเรดิเอลไอ้นี้ก็ได้เนาะเป็นตัวล็อกก็ได้นะครับ คิดหนักอีกอะ <laughs> นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นมือก็ได้ครับ อ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะตัวล็อกก็ได้นะครับ มันก็ไม่มีเกรด <laughs> อ๋อลืม
来るのよ。
ลืมอีกแล้วอ่ะโอเค
劣化コール来るのよ。スキル発動。
อืม เอ้ยนี่นี่นี่ ไม่ต้องก็ได้เนาะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว limit break เลยนะฮะ
リミットブレイク。ロック。
อ่ะอันนี้คือการปรับเปลี่ยนนะครับของ Lady Reverse ก็คือเลือกเลือกได้ทั้งสนามเลยนะครับ มันมันโกงตรงนี้นี่แหละครับท่านผู้ชมนะตีไปก่อนนะครับ
アタック。
ไม่หรอกไอ้ที่ผม ผมพูดไป เมื่อกี้ก็คืออ่าคือมันเอา trigger ของฝั่งตรงข้ามลงอ่ะท่านผู้ชมแต่ถ้าสมมติ
ヴァンガードにアタック。
trigger อ่าฝั่งตรงข้ามเขามีตัว Legion มา
ファーストチェック。ヒールトリガー。
คือหนักเลยนะ <laughs> นะอ่าโอเคเดี๋ยวส่งให้ Lady L เลยนะครับ
セカンドチェック。ドロートリガー。
โอ้โหเจ๊เจ๊ ใจเย็นๆ trigger ขึ้นแบบ <laughs> นะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่าโอเคก็ประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับอ่า skill ของ Radial Reverse นะครับที่ปรับมาใหม่นั่นเองครับเดี๋ยวเรื่อง list นะครับเดี๋ยวไปคุยตอนอ่าท้ายคลิปนะฮะว่าควรจัดยังไงดีนะครับ
ダメージチェック。
ก็เดี๋ยวต่อจากต่อจากเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะคุยเรื่อง list ทุกคลิปแล้วนะ เพราะว่ามีคนมาขอมานะครับนะโอเคเนาะอันนี้นะครับถามว่ามันเป็น
ダメージチェック。
ไอ ดี ใครเหรอคือ
スター
ไอ ดีเพื่อนผมเองนั่นแหละนะครับนะ
トドロー。
ก็คือผมอ่ะไม่ค่อยมีงบนะครับในการทำไอ้พวกไอ้นี่สักเท่าไหร่นะ
来るのよ。
เพราะว่าอะไรนั่นเหรอ
リミットブレイク。
เพราะว่าก็ไม่ค่อยลงแรงสักเท่าไหร่แล้วนะ
ロック。
ช่วงนี้ก็คือเหมือนกับแบบว่าเบื่อหน้าไอ้นั่นอะคางเงโร่อะท่านผู้ชมนะ <laughs> โอเค
アタック。
อ่าโอเคนะฮะ
ヴァンガードにアファーストチェック。セカンドチェック。
อ่าตีไป อ่าโอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ Radial Reverse นะฮะ เดี๋ยวเราตัดไปที่ไอ้นั่นเลยนะครับ
友達なんかいなくても。
อ่าโอเค อันนี้คือ list ที่อ่าเล่นนะครับ เมื่อกี้เนาะคือ list ที่เพื่อนผมมันใส่มาให้นั่นแหละนะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับ ส่วน list ที่แนะนำจริงๆนะครับท่านผู้ชมเอาตัวนี้ออกดีกว่าครับ เอาเจ๊คนนี้ออกนะครับ แล้วก็ไปใส่ตัว Legion อย่างเช่นอ่าบาตาเรลดีกว่านะครับ เพราะว่าอ่า list เนี้ยนะครับคือมันสามารถใส่ตัว Legion ได้นั่นเองนะครับ ก็เอาตัวนี้ออกเนาะแล้วก็ไปใส่บาตาเรลนะครับ ส่วน trigger ให้บาตาเรลนะครับเป็นอ่าเป็น heal แทนแค่นี้แหละนะครับโอเคเนาะส่วนเกรดสองถามว่าเอาตัวไหนออกดีก็เอาตัวนี้ออกก็ได้ครับ แล้วก็ไปใส่อ่าตัวคู่ Legion ของบาตาเรลนะครับ อันนี้คือ list ที่แนะนำนะครับนะโอเคเนาะก็แนะนำประมาณนี้แหละนะครับ ส่วนใครที่มีคำถามนะครับ เกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เนาะโอเคนะครับ ก็เจ็บคอมากเลย ไม่น่าไปตะโกนใส่หูเพื่อนเลย <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะโอเคนะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมเนาะนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับของเกม Vanguard Zero เอาไว้ได้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับซื้อเก่งครับผม บ๊ายบายจ้า